สองครับ
ที่นี่ยังไม่พบชื่อที่นี่เลย
ตื่นสาย
อ๋อ
ชื่อทวีศักดิ์ศรีเจริญครับ ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการค้าไม่ค่อยรุ่งเท่าที่ควรครับ จะทำอะไรก็สำเร็จยากครับ แล้วก็มีสัก
การงาน
สักยันต์นี่ ห้าแถวอยากจะทราบว่ามีผีด้วยหรือเปล่ามีผีติดมาด้วยไหม
เดี๋ยวก่อน ที่บอกว่าพาไปสามคนคือพาใครไป
ภรรยาผมครับ
คือเป็นของตัวเองนั่นแหละ
ใช่ครับ
ก็ทำไม่ได้พาหรอกก็คือทำแท้งมาสามคนนั่นแหละ
ครับ
เป็นตัวแทนครอบครัว
ครับ
ท่านเทวดา เด็กสามคนแล้วก็ สักยันต์ห้าแถวทำให้การเงินไม่รุ่งเรืองอย่างที่ปรารถนามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เต็มส่วนเลยนั่นแหละนะเกี่ยวข้องตลอดแหละครับ
อ้าวมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายไม่ใช่เหรอเพียงแต่ว่ามันควรจะเจริญสูงสุด
ใช่ครับ
อ๋อนี่เจริญไม่ถึง
มันควรจะไปได้ดีกว่านี้
อ้าวก็ไม่ได้ดีกว่านี้เพราะว่าเด็กทั้งหมดใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วเอ่ย
อ่าอ่าแล้วสักห้าแถวเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวข้องแหละท่านหนาสักมาแล้วนั่นแหละครับศีลห้าหนาครบบ้างไหมแล
ศีลห้าครบไหมเป็นคนปฏิบัติธรรมเปล่าไหว้พระสวดมนต์หรือเปล่า
ก็ ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ครับ
ไม่
<laughs>
ไม่ค่อยครบเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ได้ส่งผลมากมายใช่ไหมท่านเทวดา
แต่
ก็รวมกันแหละท่านเอ๋ยถ้าศีลห้าไม่ครบเลยนั่นแหละนะการเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละค่ะก็ยุ่งยากนะนั่นแหละเอ๋ย
ควรจะพุ่งปี๊ดก็กลายเป็นปักอยู่กับที่ตามนี้
ก็คือ สักยันต์เนี่ยมาสักทีหลังครับเพราะว่าดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมชีวิตเราไม่ขึ้นสักทีก็เลยว่าเออคิดว่าจะดีก็เลยมาสัก
เอาห้าแถวเอาห้าแถวไปดันให้ขึ้นหน่อย
ประมาณนั้นแหละครับ
ปรากฏ
ขึ้นไหมเล่าแน่
เหมือนเดิมครับ
เพราะตัวแท้ไม่มีศีลนั่นไงเล่าเอ๋ยไม่สวดมนต์ภาวนานั่นแหละหนาถึงจะสักร้อยแถวก็เถิดเอ๋ยก็ไม่รุ่งหรอกนะท่านหนาบอกได้เช่นนี้นั่นแหละครับ
มนุษย์คิดว่าสักยันต์แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจะพุ่งปี๊ดมันไม่มีทางพุ่งใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหาเรื่องใส่ตัวเลยนั่นแหละหนาหาเรื่องใส่ตัวนั่นสิคะอยู่ในเนื้อหนังหนานั่นแหละ
วิธีแก้ก็คือไหว้พระสวดมนต์ถือศีลห้าไปตลอดชีวิตใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชีวิตเลยนั่นแหละนะจึงเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละครับ
อ่าเพราะนั้นก็แก้ให้เด็กสามคนไปก่อนละกัน
ครับ
ใช่แล้วเอ๋ย
อ่ากี่วันทั้งหมดสามคน
สามคนใช่ไหมท่าน สี่สิบห้าวันนั่นแหละ
ใช่แล้ว สี่สิบห้าวันพร้อมเมื่อไหร่
วันที่สองนี่ครับ สองพฤษภา
สองพฤษภา เอเห็นบอกว่า ร่วมมือกับภรรยาจะขอแบ่งปันกับภรรยาได้ไหม
ภรรยาใช่ลูกเขาหรือเปล่าเอ่ย
ลูกใช่เลยสองคนร่วมกันเลย
ถ้าลูกเลยนั่นแหละนะก็ช่วยด้วยกันนั่นแหละค่ะดีเลยนะมาเอาโหสิกรรมแล
ทั้งคู่เลยมาโหสิกรรมกัน อ้าว ไปแบ่งกันเองจะเป็นคนละครึ่งหรือจะไปแบ่งสามสิบคนสามสิบวันหนึ่งคนสิบห้าวันหนึ่งคนได้ไหมท่านเทวดา
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่อย่าขาดเลยนะอีกคนยังไม่ลาสินค้าให้อีกคนหนามาร่วมนั่นแหละ
ต้องมาเขาเรียกว่ามาเกยกันไม่ขาดช่วง ตามนี้
ครับ
อ้าวยินดีตอนนี้ สองพฤษภาได้ดำเนิน
ยังไม่รู้ชื่อลูกเลยครับหลวงพ่อ
นะ
ยังไม่รู้ชื่อลูกเลย
ชื่อลูก
อะไรนะ
สามคนน่ะเด็กหญิงเด็กชาย
ยัง
ก็นี่ไง
ยังไม่รู้ชื่อลูก
ยังไม่รู้ชื่อเลยครับ
ก็นี่ไง ก็คือสองพฤษภาเนี่ยมาทำให้เลยใช่ไหม
ชื่อยังไม่รู้เลยจะทำให้ใคร
เดี๋ยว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 พ่อถามให้
สองพฤษภาเนี่ยทำให้เลยใช่ไหม
ครับ
อ่าสองพฤษภาทำให้เลย โดยที่ว่าบางทีอาจจะมาพร้อมกันเลยหรือเปล่า
ผมมาก่อนสามสิบวันครับ
อ่านี่แยกมาก่อน อ่าขอชื่อเด็กเลยกินอะไรบ้าง
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นแหละ
อ่าสี่สิบห้าวันโอเคไม่มีปัญหา
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบครับ
ครับหลวงตา
เป็นชายเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วมีหญิงหรือเปล่า
ไม่มีหลวงตา
สามชายล้วนเลย
ครับ
อ้าว เห็นเหตุการณ์รู้หมดทุกอย่าง
เห็นหลวงตา
ขวางบ้างหรือเปล่า
ขวางครับ
ขวางอ่า ก็ อยากจะให้ไปเกิดแล้วชื่ออะไรบอกมา
บอกได้เลยหลวงตา คืออภิชาติรักชาติแล้วก็ประชาชาติ
ทีชาติรัก
อภิชาติ
ประชา
รักชาติ
ประชาชาติ
ประชาชาติ โอเค
เกิดชาติเดียวตายชาติเดียวเลย
อันนี้มีมีลูกชายเปล่าวะ
ครับ อภิชาติรักชาติประชาชาติ
มีลูกชายหนึ่งคนอ่า
รักชาติ
ตามนี้ กินอะไรว่ามา
กินครับกินได้ทุกอย่างหลวงตา ไม่ว่าอะไรเลยกินได้หมดเกาเหลาเลือดหมูเกาเหลาก็ได้อะไรก็ได้หลวงตาข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวพิซซ่งพิซซ่ามาม่าสปาเกตโตเกตตี้
เอาไปจัดมาแล้วกันสำหรับเด็กสามคนคนละอย่างสองอย่างตามนี้
ครับ
เด็กหมู
น้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับหลวงตา เอาชุดเด็กนักเรียนดีกว่าไปโรงเรียนดีกว่า
อ่าเด็กนักเรียนชายสามคน
ก่อนที่เราจะไปเป็นอะไรเราไปเป็นนักเรียนก่อนเรียนหนังสือก่อน
ถูกถูกต้องอ่า
ครับ
กระเป๋าพร้อมหนังสือ
ครับ
ดินสอสมุด
ครับ
ตามนี้
รองเท้าถุงเท้าด้วยครับหลวงตา
ก็ครบชุดไง
ครับ
อ่าชุดโรงเรียนมีมาตรฐานไม่ใช่ชุดโรงเรียน ชนบท
ครับ
ตามนี้
ได้ครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวหอยขมสามโลครับ
โอเค สังฆทานสองชุดสามชุด
มันน่าจะสามนะหลวงตา
อ่าสามไปแล้วกันได้เปล่า
ได้ครับ
สังฆทานสามชุดจัดให้
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมาย
จะให้มากกว่านั้นเหรอครับ
ไม่กำลังถามว่าได้ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับพี่น้องบ้างหรือเปล่า
ทำครับ
ทำมากทำน้อย
ทำมากครับ
ทำให้เกิดความผิดปกติบ้างหรือเปล่า
ทำครับ
ถอนกำลังแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่า
ตั้งพวกหนูไปเกิดแล้วหลวงตา
จะดีขึ้น
ครับ
เออ อ่ะ ทุกอย่างในบ้านจะดีขึ้นถ้าเด็กน้อยสามคนได้ไปเกิด
ครับ
บายบายไปได้
ไปแล้วเหรอ
ได้ครบแล้วนี่เอาอะไรอ่ะ
ครบแล้วเหรอครับ
ครบหมด
ขออีกหน่อยได้ไหม
เอาว่าไป
อยากได้โน้ตบุ๊กอ่ะ
เอาอะไรนะ
โน้ตบุ๊กอ่ะ
เอาโจ๊กหมู
โน้ตโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
โน้ต
โน้ตบุ๊กไม่ใช่โจ๊กหมู
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
ครับ
อ่าไปซื้อโน้ตแบบพลาสติกมาตามนี้
พลาสติกเหรอหลวงตาใช้งานได้เหรอคะ
ใช้ได้รุ่นใหม่เขามีให้เด็กเล่นแล้ว
มีโลกทิพย์ใช้ได้อยู่ในโลกทิพย์
เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้เขาเรียกว่านักนักอะไรว่าอิเล็กทรอนิกส์ตามนี้
ครับ
บายบาย
อย่างน้อยก็มันก็ยังเป็น
กี่เครื่องหนู
พลาสติกเมื่อดีกว่าเป็นโจ๊กอะนะหลวงตา
เอาเครื่องเดียว
ดีกว่าโจ๊กไหม
ใช่
ตามนี้
ครับ
บายบาย
ไม่เขาบอกว่าเอากี่เครื่องครับ
เอากี่เครื่องอ่ะ
เพราะคนละเครื่องไง
โอ้
เลยคือ
หลวงตา
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวตกเครื่องบินหรอก
เอาไปแบบเด็กเล่นน่ะเด็กๆนั่นแหละ รุ่นใหม่
โอ้
ไม่ต้องใหญ่มากมันมีแบบ
เพราะเขาไปเรียนในโน้ตบุ๊กไงแม่ไม่เข้าใจหรือไง
เออเออ
แล้วเขามีไว้เพื่ออะไรเขามีไว้ศึกษาได้เรียนรู้ไงโน้ตบุ๊กอ่ะ
เขาไม่ได้เล่นเกมเขาเล่นเขาเล่นโน้ตบุ๊ก
ใช่มองโลกในแง่ร้ายมากเลยอ่ะ
เรียนหนังสือ
ไม่มีการพัฒนานะ
เออเออนึกว่าจะต้องเล่นอย่างเดียวเหรอ
เขาไปศึกษาเขาไปเรียนรู้
ใช่
เขาเก็บข้อมูล
ใช่
รู้เรื่องเลยว่ะ
แล้วก็แวบไปเล่นหน่อย
ก็มีมากก็มาการพัฒนาคลายเครียด
อืม
พัฒนาใครเครียด
แต่เราจะตั้งระบบของเราไว้ว่าจะเล่นกี่นาที
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขาเป็นห่วงเด็กไง
ครับ
ตามนี้บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
ไปได้
นะคะหลวงตา
โชคดีอ้าว
อ้าวหมด
ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้ได้เมตตาสรรพสัตว์ดวงวิญญาณทั้งหลายมนุษย์แล้ว เทวดาน้อยใหญ่เทวดาผู้ได้ช่วยงานบริวารทีมงานทั้งหมดจงเจริญบรรลุธรรมด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยนั่นแหละนะถึงการต้องจากลาบัดนี้ลาท่านก่อนแหละท่านเอ๋ยลาไปก่อนนะท่านแลคราวหน้าแท้มาใหม่อีกหนหนาคราวนี้พวกเราเทวดาขอลาท่านก่อนแหละท่านเอ๋ย
เทวดาทุกท่านทุกองค์จงเจริญ เรียบร้อย